ย่อผมนะพูดถึงขนาดนี้เลยนะเวลากินข้าวแล้วลืมกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์นะถ้าไม่ได้ข้าวมื้อนี้นะตายแน่ๆเลยย่อบอกพูดใหม่อัลฮัมดุลิลลาห์ก่อนไม่ใช่ข้าวที่ทำให้เราไม่ตายคนที่ทำไม่ให้ตายให้เป็นคือใครอัลลอฮ์ฉะนั้นเนี่ยคือบางทีคำพูดเนี่ยเราต้องเป็นคนที่รีบแก้แล้วก็บอกกับลูกหรือแม้กระทั่งภาพที่เห็นก็คือหลานชายเล่นฟุตบอลไม้ลูกชิ้นมันเสียบที่เท้าเนี่ยนะผู้ปกครองก็คือพี่ป้าน้าอาผมนี่แหละตะโกนบงเบงบงเบงย่อผมนั่งเฉยแล้วก็มองรอให้มันเงียบก่อนโวยวายทำไมไม้ลูกชิ้นมันแทงลูกแล้วก็โวยวายได้อะไรที่ดูทั้งหมดเนี่ยมีใครกล่าวอินนาลิลลาห์หรือยังตกลงใครเป็นคนกำหนดอัลลอฮ์ย่อผมจะเป็นคนแบบนี้นะคนมาขโมยไม้ที่บ้านแบบเนี้ยกองไว้แบบเนี้ยนะกำลังรื้อบ้านจะทำบ้านแบบนี้แหละไม้กองไว้แบบเนี้ยขโมยกลางคืนมันก็เดินขโมยทีละแผ่นทีละแผ่นย่อผมตื่นแต่ฮัดยุดก็นั่งดูมันเช้ามาเขาไปบอกมะมะมึงเมื่อคืนมันวางไปสองแผ่นเอาย่อแล้วก็ไม่พูดอะไรแล้วไม้เราก็ไม่มีก็มันเจ้าก็เอาไปอัลลอฮ์กำหนดให้มันมาเอาแต่ย่ออัลลอฮ์ไม่กำหนดให้ย่อพูดบ้างเลยนะ <laughs> นี่คือย่อผมจะเป็นคนแบบนี้แล้วไม่อะไรนะไม่อะไรกับใครมันเจ้าก็เอาไปเดี๋ยวเราก็ไปซื้อใหม่แล้วมีตังค์เลยก็มีแค่ไหนก็แค่นั้นไม่งั้นเลี้ยงลูกสิบหกคนไม่ได้หรอกสอนหนังสือเดือนละเจ็ดร้อยบาทเลี้ยงลูกสิบหกคนน่ะถามว่าโตมาได้ยังไงมานั่งนึกอีกทีอัลฮัมดุลิลลาห์ที่อะไรนะโตมาได้แบบนี้